แต่งกายได้สวยงามในทุกๆชุดที่เธอสวมใส่เลยจริงๆ
ครับ
มีศาสตราวาหะนักเขียนบทละครโทรทัศน์อุปนายกสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนศักดิ์สุขีผู้อำนวยการศิลป์ Artistic Director และหัวหน้าภาควิชาศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ รองศาสตราจารย์เมธาเสรีธนาวงศ์รองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาทีวณิชตระกูลนักเขียนบทและผู้กำกับการแสดงละครเวทีที่ปรึกษาบทและนักเขียนบทละครโทรทัศน์
ขอเสียงปรบมือให้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านด้วยครับ และก็ถึงเวลาสำคัญที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ เชื่อว่าทุกท่านยังโอเคนะฮะยังไม่หิวกันนะครับมองไปนี่หลายคนตาเริ่มอิดโรยแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาละครับผมจะขอเริ่มการประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 ประเภทละครโทรทัศน์และซีรีส์ณบัดนี้ครับ
โทรทัศน์
ขอเสียงปรบมือให้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านธนพันธ์นะครับเป็นผู้เชิญรางวัลและคุณทอมมี่สิทธิโชคเพื่อคูณผลเป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ครับ
และขอเรียนเชิญคุณเต้ยจรินพรจุนเกียรติเจ้าของรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครั้งที่ 17 เป็นผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญค่ะ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 ประเภทละครโทรทัศน์ซีรีส์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณดาวิกาโมเน่จากละครวันทองสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31 ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ นึกว่าวันนี้จะแต่งชุดไทยมาสวมบทเป็นแม่วันทอง
ต้องบอกว่าทุกท่านนะฮะที่ถูกเสนอชื่อนี่คือสุดยอดจริงๆนะครับ
ขอเชิญกล่าวได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ แม่วันทองก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะรางวัลนี้มันมีความหมายกับใหม่มากจริงๆค่ะ ขอบคุณคมชัดลึกมากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้โอกาสใหม่นะคะพี่ บอยพี่ป้อนนะคะช่องวันนะคะขอบคุณผู้กำกับของใหม่พี่สันนะคะแล้วก็ทีมงานที่น่ารักของพี่ทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ยอม เราเห็นคนทำแล้วโอเคไม่ได้ละ ขอบคุณ พี่เก่งนะคะทีมเขียนบทที่เขียนบทแม่วันทองมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะขอบคุณ ทีมงานเรียบร้อยไปแล้วขอบคุณ นักแสดงทุกคนในเรื่องนี้นะคะที่เป็น partner ที่ดีมากๆสำหรับใหม่ค่ะใหม่จะเล่นออกมาได้ไม่ดีเท่านี้เลยถ้าไม่มีคนรอบข้างที่ส่งให้ใหม่ดีขนาดนี้ทั้งพี่ป้องแล้วก็พี่ชาคิดที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะขอบคุณมาก คุณช้างค่ะ แล้วก็ ขอบคุณบ้านทานตะวันของดาวีนา ขอบคุณ น้อยนิดแต่น่ารักค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับใหม่ทุกคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะอ๋อยังค่ะไปขอบคุณเสื้อผ้าหน้าผมของแม่วันทองในเรื่องทุกๆคนนะคะ ขอบคุณสุดท้ายแล้วค่ะขอบคุณแม่วันทองค่ะ ขอบคุณวันทองที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงนะคะได้ลุกขึ้นสู้เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะ
มันยังไงฮะกินฮะ
นี่ขนาดเป็นผู้มอบรางวัลนะในปีนี้นะปีที่แล้วได้รับรางวัลไปแล้วนะคะ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 ประเภทละครโทรทัศน์ซีรีส์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณชาคริต แย้มนามละครวันทองจากสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31 ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะคุณช้างบนเวทีได้เลยค่ะ
ในบทบาทของขุนช้างนี่ก็คือ ต้องยอม
รางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ 4EVE
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
Billkin X
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นละสิ และรางวัล Popular Award สาขา นักร้องไทยสากลยอดนิยม ได้แก่ น้องพีพีน้องบิวกิ้นค่ะ ตื่นเต้นแทนน้องจังเลยอ่ะ
ขอเชิญทั้งคู่กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผม
อ่า
ก็ อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ช่วยร่วมโหวตให้ รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับ ครับ อ๋อรางวัลศิลปินนะครับพูดผิด ครับผมขอบคุณที่โหวตให้เราสองคนนะครับผมขอบคุณแปลรักฉันในใจเธอด้วยนะครับครับพี่กินพูด
ฝ่ายชายฝ่ายชาย
ครับขอบคุณ คมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับ ขอบคุณ นาดาวมิวสิกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเราสองคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องพีพีและบิวกิ้นมากๆค่ะ โอ้น่ารักอ่ะ
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
นี่กันทั้งคู่ด้วยจริงๆจ้ะ เฟิร์นกับพี่ฝน ตื่นเต้นละสิ และรางวัล Award สาขา นักร้องไทยสากลยอดนิยม ได้แก่ น้องพีพีน้องบิวกิ้นค่ะ ตื่นเต้นแทนน้องจังเลยอ่ะ
ขอเชิญทั้งคู่กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมก็
อ่า
อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ช่วยร่วมโหวตให้ รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็ ครับ อ๋อรางวัลศิลปินนะครับพูดผิด ครับผมขอบคุณที่โหวตให้พวกเราสองคนนะครับผมขอบคุณแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยนะครับอ่ะพี่กินพูด
ฝ่ายชายฝ่ายชาย
ครับขอบคุณ คมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับขอบคุณ นาดาวมิวสิกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเราสองคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องพีพีน้องบิวกิ้นมากๆค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
ยินดีกับทั้งคู่
รางวัลภาพยนตร์ไทยยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้เด็กใหม่ซีซั่น2
เนาะ ค่ะ
ค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการคมชัดลึกออนไลน์บริษัทเนชั่นกรุ๊ปไทยแลนด์จำกัดมหาชนเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ค่ะ และรางวัล Popular Award สาขาภาพยนตร์ไทยยอดนิยมได้แก่ เพราะเราคู่กัน The Movie ครับ
รางวัลคู่จิ้นยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ Krit สิงโต
เอาอันนี้ เอาของผมได้ป่ะของผมได้ป่ะของผมได้ป่ะอยากได้นะดีใจด้วยนะครับคุณได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว
จากเฟิร์ส
กูไม่เป็นไรหรอก
ตราบใดที่ เป้าหมาย ลองทำดู
นุกปายปาย บิวกิ้นพีพี ไบรท์วิน
กูจองมึงแล้ว มึงห้ามไปจีบใคร
โอมณนนท์
ขอเชิญนะคะ คุณซีพฤกษ์พานิชนะคะ และคุณมุนิวชาวรินทร์เทิดพิริยวงศ์นะคะ เป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ค่ะ
ค่ะและเรียนเชิญนะคะคุณวรพลวรวรกุลค่ะประธานกรรมการบริษัท The Icon Group จำกัดเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ค่ะ และรางวัล Popular Award สาขาคู่จิ้นยอดนิยมได้แก่ น้องพีน้องบิวกิ้นค่ะ ดีใจด้วยเนาะ ขึ้นมาสองรอบเลยน้องเฟิร์น เขินแทนเลยอ่ะ
ครับก็อยากขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลPopular Award คู่จิ้นนะครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่มาก็ support เรา มากนะครับแล้วก็ รางวัลนี้นะครับผมก็จะมาไม่ได้เลยถ้าไม่มี Billkin นะครับผมขอบคุณ Billkin ด้วยนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณงานคมจะ ขอโทษครับ ขอขอบคุณงานคมชัดลึกอวอร์ดนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทีมงานนาดาวบางกอกทุกคนนะครับผมทีมงานนาดาวมิวสิกแล้วก็ทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ support แล้วก็ขอบคุณพีพีเช่นกันครับผมขอบคุณครับ
ยินดีด้วยกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่
อาจจะให้กรี๊ดให้สุดเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะจัดมาเชิญค่ะ
มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ Krit สิงโต
ขอหมุนได้ป่ะขอหมุนได้ป่ะขอหมุนได้ป่ะอย่างแรกเลยนะดีใจด้วยนะครับคุณได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว
บิวกิ้นพีพี
กูจองมึงแล้ว มึงห้ามไปจีบใคร
โอมณนนท์
ขอเชิญนะคะ คุณซีพฤกษ์พานิชนะคะ และคุณนุนิวชาวรินทร์เลิศพิริยวงศ์นะคะ เป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ค่ะ
ค่ะและเรียนเชิญนะคะคุณวรัตพลวรัตวรกุลค่ะประธานกรรมการบริษัท The Icon Group จำกัดเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ค่ะ และรางวัล Popular Vote สาขาคู่จิ้นยอดนิยมได้แก่ น้องพีพีน้องบิวกิ้น เขินแทนเลยอ่ะ
ครับก็อยากขอบคุณนะครับสำหรับราง